ประเทศไทยในวังวนวัฏจักรสังคม อนาคตสังคมไทย ขุนศึกครองเมือง การสับสนวุ่นวายทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของสังคม ยุคทุนสามานหลอกใช้มวลชน ความไร้ระเบียบ พลังมวลชนกดดัน มีสภาพบังคับ ใช้ได้เหนือกฎหมาย นำมาซึ่งความสับสนวุ่นวายทางสังคมการเมือง ไม่มีใครฟังใคร ไม่มีใครเคารพกฎหมาย คนไทยจึงแตกแยก แบ่งฝักแบ่งฝ่าย สุดท้ายก็กลายเป็นไทยฆ่าไทย เพราะไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครฟังใคร ฝ่ายหนึ่งถือกฎหมู่เป็นใหญ่อีกฝ่ายถือกฎหมายอยู่ในมือ ฝ่ายหนึ่งศรัทธายอมรับการทุจริตคอร์รัปชัน ขอเพียงแต่ว่าตนเองได้รับส่วนแบ่งจากการทุจริตที่เกิดขึ้นนั้นด้วย แนวคิดนี้ปรากฏให้เห็นทุกครั้งที่มีการทำโพลคนไทยจำนวนมากคิดเช่นนั้น อีกฝ่ายต่อต้านคอร์รัปชัน ถือธงต่อต้านทักษิณโบกสะบัดเป็นหลักชัยถือว่าอดีตนายกทักษิณคือสัญลักษณ์ของการทุจริตเชิงนโยบาย และนี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง เมื่อบ้านเมืองเกิดความสับสนวุ่นวายไร้ระเบียบ นายทุนคิดเอาแต่ได้ เอาแต่ใจตัวเอง อาศัยมวลชนบังหน้า สร้างภาพ มวลชนเป็นใหญ่ขึ้นในสังคมแน่นอนว่าย่อมต้องมีคนอีกกลุ่มหนึ่งในสังคมที่ไม่เห็นด้วย ไม่พอใจ นำเสนอวิธีแก้ไขปัญหาขึ้นมา ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง แต่การแก้ปัญหาภาวะไร้รัฐ ไร้การปกครองนั้น มีหนทางเดียว คือนำพาสังคมกลับสู่ความมีระเบียบวินัย มีความอดทนข่มกลั้น เคารพกฎหมายทำกฎหมายให้กลับคืนสู่ความศักดิ์สิทธิ์ ให้คนในสังคมกลับมายอมรับรัฐ ยอมรับการปกครอง เคารพเชื่อฟังกฎหมายอีกครั้ง ให้คนในสังคมกลับมายอมรับ ด้วยการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งต้องอาศัยผู้นำที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมีวินัย ซึ่งเป็นวินัยของนักรบนั่นเอง ดังนั้นสังคมย่อยกลุ่มเล็กๆที่มีผู้นำทางสังคมแบบนักรบ จึงจะนำพาสังคมให้รอดพ้นจากความตกต่ำสับสนวุ่นวาย จากนั้นก็จะนำไปสู่การขยายผล ทำตามในสังคมในที่สุด สังคมนักรบก็กลายเป็นกระแสหลักของสังคมไทย นำความสงบเจริญมาสู่สังคมไทย โดยมีกลุ่มปัญญาชนหัวก้าวหน้าอยู่เบื้องหลัง จัดระบบวางระเบียบการปกครองใหม่ กลายเป็นการเพาะฟักฐานอำนาจอิทธิพลทางสังคม เพื่อก้าวเข้าสู่กลุ่มนักรบในสังคมยุคต่อไป ประเทศไทยภายใต้กฎสวรรค์ ทฤษฎีกำหนดแน่ทางประวัติศาสตร์ช่วยให้เรารู้ว่าเกิดเสื่อมดับเป็นเรื่องปกติธรรมดา สังคมย่อมเปลี่ยนแปลงไป ตามกาลเวลา คนสี่กลุ่มในสังคมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันปกครองครอบงำสังคมประเทศไทยณการปัจจุบัน อยู่ในยุคทุนสามานหลอกใช้มวลชน หยิบยื่นเศษกระดูกผลประโยชน์เล็กน้อย ให้กับแรงงานคนยากจน ซึ่งถูกสังคมละเลยมองข้ามเอารัดเอาเปรียบมานานแสนนาน ยอมเสียผลประโยชน์เล็กน้อย แลกกับการรักษาอำนาจ และแสวงหาผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าคืน อนาคตของสังคมไทย กลุ่มคนที่มีระเบียบวินัย มีความเข้มแข็งห้าวหาญกลุ่มขุนศึก จะอาศัยความเป็นระบบระเบียบมาปราบปรามปรามขจัดความสับสนวุ่นวาย ทำการเมืองให้กลับคืนสู่ความสงบ แต่ความสับสนวุ่นวายจะสงบสิ้นสุดได้เมื่อไรนั้น คงต้องอาศัยคำทำนายของอริยสงฆ์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และคำทำนายของโหราจารย์อาจารย์พลูหลวง มาใช้เป็นแนวทาง คำทำนายสิบวรรค มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ รู้จักธรรมจำต้องคิดสนิทธรรม จำแขนขาดกราดราชาโจร นางทนทุกข์ยุคทมิฬถิ่นกาขาวชาววิไล เมื่อกล่าวถึงคำทำนายสิบวรรค ว่าด้วยความเชื่อเรื่องคำทำนายสิบวรรคหรือสิบรัชกาลนั้น ก็แบ่งออกเป็นสองกระแสคือ กระแสหนึ่งนั้นมีความเชื่อกันว่า หลังจากที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้มรณภาพลง เมื่อวันเสาร์แรมสองเดือนแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า นั้น ตอนเที่ยงคืนเช้าวันรุ่งขึ้น นายอาชาราชศิษย์ก้นกุฏิ ของเจ้าคุณสมเด็จเข้าไปเก็บกวาดในกุฏิ ขณะทำความสะอาดนั้น นายอาชาราช ได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่งซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นลายมือของเจ้าพระคุณสมเด็จเขียนสั้นๆ โดยสังเขปเป็นคำทำนายชะตาเมือง มีความว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์ รักมิตรสนิทธรรม จำแขนขาดกราดจนชนร้องทุกข์ยุคทมิฬถิ่งกาขาว ชาววิไล และอีกกระแสหนึ่งคือพระราชพรหมยานเถระ หรือหลวงพ่อมหาวีระถาวโรหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อริยสงฆ์แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หลวงพ่อยังอยู่กับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคอยุธยา หลวงพ่อเคยไปเจอสมุดข่อย เล่มหนึ่งในกุฏิของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเล่าว่าเป็นคำทำนายของหลวงพ่อใหญ่ พระอรหันต์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้พยากรณ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ได้กล่าวถึงพระเจ้าแผ่นดิน ของกรุงเทพมหานครไว้ คำอธิบายคำทำนายสิบวรรค โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า รัชกาลที่หนึ่งผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นของราชสมบัติ รัชกาลที่สอง ท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงพระศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่สาม ท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่สี่ท่านสนิทธรรม ก็เพราะพระราชาองค์นี้ทรงผนวดถึงยี่สิบเจ็ดพรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนม กับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเป็นอย่างยิ่งเป็นคู่บารมี รัชกาลที่ห้าจำแขนขาด เราเห็นได้ชัดเพราะเราต้องเสียดินแดนเป็นหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียทั้งตัว คือยอมเสียผืนแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ รัชกาลที่หกเป็นโจร เพราะทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นชาตินักรบ มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชน ให้รักชาติบ้านเมือง เช่นมีเพลงบทหนึ่งทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า ใครมาเป็นเจ้าของ ครองคงจะต้องบังคับขับไส เคี่ยวเข็นยิงข้ามร่ำไป ตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่างให้บุคคลอื่นเห็นว่า พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์เลย เช่นแสดงมหรสพเล่นโขนกับข้าราชบริพาร และยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลกโดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่สอง จึงจำเป็นต้องใช้เงินมาก แม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกินแก่ประเทศชาติอย่างหนัก รัชกาลที่เจ็ดนั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับ อยู่บนกองทุกข์ ต้องดุลข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์ รัชกาลที่แปดยุคทมิฬ บ้านเมือง อยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สองประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตก อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปรงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่เก้าถิ่นกาขาว เราก็เห็นแล้วว่า ฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว ล้วนแต่คนผิวขาวทั้งนั้น สำหรับรัชกาลต่อไป คือรัชกาลที่สิบชาววิไล หมายความถึง บ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็นมานานแล้ว เราจะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยะที่เจริญแล้วทั้งหลาย ราชวงศ์จักรีจะมีเพียงสิบรัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไป ว่าทำไม พระพุทธโฆษาจารย์ จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้ เพียงสิบรัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานคร จะมีพระมหากษัตริย์เพียงสิบพระองค์เท่านั้นหรือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปาน และพระอาจารย์ต่างๆ ซึ่งจิตของท่านเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญา สามารถที่จะรู้จริงในเรื่องอดีต ปัจจุบันและอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายองค์ในขณะนี้ ทุกรูปต่างยืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์ จะยังคงมีอยู่คู่กับชาติไทยตลอดไปอีกนาน มิใช่เพียงแค่สิบพระองค์เท่านั้น แต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ ก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สิบเป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ร่มเย็นผาสุข ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีแต่ความเจริญตลอดไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่แล้วมา จึงไม่จำเป็น จะต้องพยากรณ์ต่อไป อนาคตประเทศไทย ภายใต้อิทธิพลแห่งดวงดาว เมื่อกล่าวถึงคำทำนายของอาจารย์ภูหลวง ท่านเสียชีวิตแล้วเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าอาจารย์ภูหลวงได้ทำนายดวงชะตาของบ้านเมือง หลักการเปลี่ยนแปลง ชื่อประเทศจากสยามมาเป็นไทย โดยแบ่งดวงออกเป็นสิบยุค ยุคละสิบปี ดังนี้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ยุคกากี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสอง มิตรมาเยือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง เฉือนดินแดน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แสนแค้นกลางเขาควาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ลายเสือครองเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชมบุญทรราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชาติวิปโยค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โรคคลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง หายกังวล และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ชมบุญทรราช เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายชวนหลีกภัย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สอง หลังจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อวิกฤตต้มยำกุ้ง โดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มงูเห่า ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคประชากรไทย สิบสอง คน ที่แหกมติพรรคร่วมรัฐบาล หันมาสนับสนุนนายชวนหลีกภัย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรี ตามคำชวนของพลตรีสนั่นขจรประสาท เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พันตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร มหาเศรษฐีระดับโลก ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยชัยชนะในการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆมากมายทางการเมือง นายกขวัญใจประชาชน จากนโยบายประชานิยม สร้างความแตกแยกเกลียดชังกัน ระหว่างคนไทยด้วยกันเองจากวิธีคิด ระบบการทำงานเฉพาะตัว ที่เรียกกันว่าระบอบทักษิณ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของฝ่ายต่อต้าน ที่เรียกกันว่ากลุ่มพันธมิตรหรือคนเสื้อเหลือง และสิ้นอำนาจไป ด้วยผลของการทำรัฐประหารของบิ๊กบัง พลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ยอมเป็นนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพ ตามคำเชิญ ของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน หัวหน้าคปค คณะปฏิรูปการปกครองในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จุดเริ่มต้นของกลุ่มนปก หรือนปช หรือกลุ่มคนเสื้อแดง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสมัครสุนทรเวช ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบห้า ของไทย บริหารประเทศด้วยการสานต่อนโยบาย ประชานิยมของรัฐบาลทักษิณ กลุ่มคนเสื้อเหลืองกลับมาชุมนุมอีกครั้ง กระบวนการตุลาการภิวัตน์ก็ได้เริ่มต้น เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสมหมายวงศ์สวัสดิ์ อดีตผู้พิพากษาพี่เขยของอดีตนายกทักษิณ ก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก ของไทย ต้องเผชิญกับเหตุการณ์กลุ่มพันธมิตรปิดสนามบิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชาติวิปโยค สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก้าวสู่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การเมืองสลับกลับขั้ว เสื้อเหลืองกลับบ้านกลุ่มคนเสื้อแดง ได้โอกาสกลับมาสำแดงเดชบ้างอีกครั้ง ทั้งบุกโรงแรมโรยัลคลิปปีดสถานที่ประชุมของกลุ่มอาเซียน ทุบรถนายก กองกำลังชุดดำ และการเผากรุง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นารีขี่ม้าขาว น้องสาวของอดีตนายกทักษิณ ดีกรีปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเคนทักกี้สเตท สหรัฐอเมริกา ก็ได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย เผชิญภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ความแตกแยกคุมกันไม่ติด ไม่มีใครฟังใครของกลุ่มนปช ที่ตนเองปลุกปั้น สร้างขึ้นมากลับมือแท้ๆ ดาบนั้นกำลังกลับคืนสู่สนอง คนตระกูลชินวัตรเข้าให้แล้ว และเมื่อสังคมไทย ได้เรียนรู้ถึงขีดสุดว่ารัฐล้มเหลวนั้น มวลชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน อยากได้อะไรก็ต้องรวมตัวกัน ออกมาเรียกร้อง แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นความสับสนวุ่นวาย ก็จะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ ความสับสนวุ่นวายเข้าใกล้ภาวะไร้รัฐ ไร้การปกครอง จนกระทั่งถึงขีดสุด คนกลุ่มหนึ่งกล้าที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เมื่อสิ้นความสุขสงบก็จะค่อยๆคืนกลับมา มวลชนเรียนรู้หลักกฎหมาย นิติรัฐ นิติธรรม ว่าเป็นอีกสองพระองค์ประกอบสำคัญ ที่ต้องนำมาใช้ความควบคู่กันไปด้วย ดังนั้นบ้านเมืองก็กลับสู่ความสงบ ประชาธิปไตยก้าวไปข้างหน้า